วันนี้มาดูสูตรผสมอาหารที่ฟาร์มเราให้น้องไก่นะคะ สูตรผสมอาหารจะมีอะไรบ้าง ผสมเลยค่ะ อันนี้อะไร
ไปข้าว
โอ้ย ไปข้าว ข้าวเปลือก
หัวหาง
หัวอาหารค่ะ มีผักสามอย่างนะคะ ที่เราผสมให้น้องไก่นะคะ ปลายข้าว ข้าวเปลือก แล้วก็หัวอาหารค่ะ แล้วก็ผสมกันแล้วก็
เรามาดู ใส่วิตามิน
ใส่วิตามิน
ไม่ใช่วิตามิน ใส่ยา
แล้วก็มีวิตามินนะคะ
ไม่ใช่วิตามินไบโอ บี สิบสอง
ฮะ
ไบโอ บี สิบสองยา วิตามิน ไบโอ บี สิบสอง
วิตามินไบโอ บี สิบสอง แล้วก็ผสมน้ำ
ไหนเป็นหวัดเยอะ
ผสมยังไม่เสร็จเลยลุมแล้ว น้องไก่ ไม่ได้ใส่ทุกวันใช่ไหมวิตามิน
บอ
อ๋อ วิตามินใส่เป็นบางวันนะคะ แต่ว่าอาหารหลักก็คือสามอย่างนะคะ ปลายข้าว ข้าวเปลือก แล้วก็หัวอาหารค่ะ วิตามินจะให้กรณีที่บางครั้งไก่เป็นหวัดนะคะ ก็มีความชุลมุนวุ่นวายเล็กน้อย ฝนตกอากาศเย็นนะคะ หลายวันก็เลยใส่วิตามิน ในสูตรผสมอาหารค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ